สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะแนะนำให้รู้จัก อสมการ Erdos Model อสมการเกี่ยวกับเลขาคณิต ข้อพิสูจน์นะเอามาจากหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ 34 ในการสอบแข่งขันระดับ IMO นะ อสมการนี้เนี่ยอ้างใช้เลยนะแต่ในแง่ของการเรียนการสอนก็จะพิสูจน์ไว้ให้ดูนะจะได้มั่นใจในการ ใช้งาน ให้ O เป็นจุดในสามเหลี่ยม ABC OD ตั้งฉาก OE ตั้งฉาก OF ตั้งฉาก นะจะได้ OA เส้นนี้นะ บวก OB บวก OC รวมกันแล้วมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 2 เท่าของ OD บวก OE บวก OF ข้อพิสูจน์มีหลายวิธีนะ ในคลิปนี้ก็เอามาแบบเดียวคือแบบที่1นะสนใจเพิ่มเติมก็ไปดูในหนังสือได้ ให้ HG อยู่บนเส้นตรงที่ผ่าน EF นะแล้วก็ BH ตั้งฉากนะแล้ว CG ก็ตั้งฉากนะ เพราะฉะนั้นเส้นตรง BH กับ CG ขนานกันละ นะมุมนี้มุมฉากมุมนี้มุมฉากเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันนะเพราะฉะนั้น HG ก็ต้องสั้นกว่า BC ตกลงตอนนี้เราได้สมการ1แล้วนะ BC มากกว่าหรือเท่ากับ HG นะต่อไปนะ มุมนี้มุมฉากมุมนี้มุมฉากมุมตรงข้ามรวมกัน180ก็แปลว่าต้องมีวงกลมผ่านจุด A E O F นะตอนนี้มีวงกลมสีแดงผ่านจุด A E O F แล้วนะ H F B A F E มุมตรงข้ามขนาดเท่ากัน นะ A E เป็นคอร์ดมุมนี้ กับมุมนี้ก็เลย มีขนาดเท่ากัน นะสามเหลี่ยมนะ BHF กับสามเหลี่ยม AOE เป็นสามเหลี่ยมคล้ายละนะพอเป็นสามเหลี่ยมคล้ายก็ได้ว่า HF หารด้วย OE เท่ากับนะ FB หารด้วย OA มันได้สมการที่2แล้วนะ HF ย้ายข้าง OE มาไว้ด้านนี้ นะในทำนองเดียวกันนะก็พิสูจน์ได้ว่า EG ก็เท่ากับ OF หารด้วย OA คูณกับ CE อ้างอสมการปโทเลมี theorem นะ AO เส้นทแยงมุมสี่เหลี่ยมคูณกับ FE เส้นทแยงมุมสี่เหลี่ยมรูปนี้ มีค่าเท่ากับ AF คูณ OE บวกกับเนี่ย AE คูณ OF นะ ข้อพิสูจน์จะไปดูหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่32นะโลกเลขาคณิตก็ได้นะหรือไปดูคลิปหมายเลข700ก็ได้นะพิสูจน์ให้ดูละ มันจากสมการนี้นะย้ายข้าง AO มาหารนะได้สมการที่4ละ อันนี้ก็มาจากหน้าเมื่อกี้นี้นะ BC นะมากกว่าหรือเท่ากับ HG นะ HG ก็แยกเป็น HF บวก FE บวก EG นะจากสมการ 2 3 4 เราอ้างมาใช้งานแล้วนะ FE ก็เห็นชัดตรงนี้นะมาแทนค่าตรงนี้ละตรงนี้ก็ย้อนกลับไปดูหน้าเมื่อกี้เนี่ย ตัวหารเป็น OA คูณไขว้มาด้านนี้ นะ พอมาทางด้านนี้เนี่ยนะ OE FB เนี่ยตัวนี้ OE FB นะ ตัวนี้นะจับคู่กัน AE OF OF CE นะ ดึงตัวร่วม OE ออกมานะ BF AF ก็ได้ AB นะ AE CE ก็ได้ CA นะย้าย BC มาหารนะมันได้อสมการนี้ละ OA มากกว่าหรือเท่ากับ AB ส่วน BC คูณ OE บวกกับ CA ส่วน BC คูณ OF นะ นี่เราจัดรูปได้ OA นะในทำนองเดียวกันนะมี OB ก็ได้อสมการนี้ OC ก็ได้อสมการนี้ นะ ต้องอ้างว่าพิสูจน์ในทำนองเดียวกันนะ ต่อไปนะ OA OB OC นะ จับมาบวกกันแล้วมันก็มากกว่า 6 พจน์นี้ แบ่งกลุ่มดูให้ดีนะส่วนที่มีตัวประกอบ OD เห็นไหมก็มี AB ส่วน CA แล้วก็ CA ส่วน BC กลุ่มหนึ่ง นะตัวประกอบของ OE ก็ AB ส่วน BC BC ส่วน AB นะ ตัวนี้ก็ CA ส่วน BC BC ส่วน CA นะ สมการนะค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตนะเป็นสิ่งที่อ้างใช้ได้เลยนะ เลข2ตัวบวกกันหารด้วย2มากกว่าหรือเท่ากับรูทที่2ของผลคูณ นะความหมายก็ได้ว่า วงเล็บนี้มากกว่าหรือเท่ากับ2เห็นไหมมันเป็นกับเศษเป็นส่วนกันนั่นแหละนะวงเล็บนี้มากกว่าหรือเท่ากับ2วงเล็บนี้มากกว่าหรือเท่ากับ2นะ เพราะฉะนั้นก็ได้นะสิ่งที่เราต้องการก็คือผลบวกนะ AO บวก OB บวก OC มากกว่าหรือเท่ากับ 2 เท่าของระยะตั้งฉาก OD บวก OE บวก OF นะอันนี้ก็ พิสูจน์อสมการนะ Erdős Mordell ให้ดูละนะ มีวิธีพิสูจน์หลายวิธีนะสนใจก็ไปดูในหนังสือหรือไม่ก็ดูคลิปต่อๆไปนะก็จะมีพิสูจน์แบบอื่นให้เห็นอีก เอาละเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ